สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ เพื่อนๆถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ที่วันนี้จะมาแนะนำเป็น กล่อง GMMZ HD LITE PRO Plus นะครับ จะแนะนำการตั้งค่าดาวเทียมให้นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆช่างมากกว่านะครับ ลูกค้าทั่วๆไปก็ อาจจะไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนี้ครับผม ในกรณีที่ช่างนะครับนำกล่อง GMMZ HD LITE Pro Plus นี่ครับ กล่องตัวนี้ยังไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะครับ ก็จะไปติดตั้งกับจาน K U Band หรือว่าจาน C Band นะครับ ก็ สามารถที่จะเข้าเมนูนี้เพื่อ ทำการปรับ หน้าจานดาวเทียมให้รับได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ ถอดปลั๊กเสียบใหม่ก็จะสามารถรับชมได้ครบทุกช่องนะครับ มาดูขั้นตอนการตั้งค่าดาวเทียมนะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้ครับ ให้ไปที่เมนูนะครับ กดเมนูเข้าไปนะครับ เลื่อนไปทาง ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ กดตรงนี้นะครับ กด ให้ไปที่รูป ดาวเทียมครับนี่ ไปที่การติดตั้งนะครับ เลื่อนลงมาหรือว่ากดโอเคได้ครับ ให้มาหัวข้อ ตั้งค่าดาวเทียมนะครับ กดโอเคหรือว่ากดไปทางขวาก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ในเมนูนี้นะครับ แถวบนนะครับ ดาวเทียมเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะ ตั้งค่าดาวเทียมของ ระบบอะไรครับ หรือว่าดาวเทียมดวงไหนนะครับ อันนี้เป็นดาวเทียมไทยคม หก ซี อยู่นะครับ ถ้าหมายเลขสองนะครับ กดไป ทางขวานะครับ ก็จะเป็นไทยคมระบบ เค ยู Band นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าดาวเทียมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะลองกดให้มันผิดไปนะครับ มันจะไม่สามารถรับชมได้เลยนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ ผมจะเปลี่ยนไปเป็นนี่นะครับ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ดูนะครับ อันนี้เป็นความถี่ lnb สำหรับ จานระบบ C band นะครับ ปกติมันจะเป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ผมจะลองตั้งเป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ดูนะครับ แล้วก็ตอบใช่ไปนะครับ ถ้าต้องการบันทึกนะครับ มันก็จะไม่สามารถรับชมได้นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการตรวจเช็คนะครับ จะไม่มีภาพนะครับ เราก็ต้อง เข้าไปเปลี่ยนให้มันถูกต้องนะครับ กดไปที่รูปดาวเทียมครับ มาที่หัวข้อตั้งค่าดาวเทียมนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ สมมติว่ามันผิดไปนะครับ ก็ สำหรับดาวเทียม C band ครับ ก็ให้เป็นค่า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่ครับ เป็นซิงเกิลนะครับ ชนิด แอล บี เป็นซิงเกิลนะครับ แล้วก็ lnb เป็นตัวนี้นะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ถ้าค่านี้ไม่ถูกนะครับ จะไม่มีความแรงแล้วก็คุณภาพจะไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรง คุณภาพนะครับ ก็จะไม่ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะปรับหน้าจานได้แล้วนะครับ ความถี่ตรงนี้ก็ลองไล่ดูนะครับ ความถี่ที่มีสัญญาณภาพนะครับ สำหรับกล่องดาวเทียมของ GMMZ นะครับ ก็จะเป็นความถี่นี่นะครับ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ ที่ใช้ในการ โอ ที เอ นะครับ ก็ลองปรับที่ความถี่นี้ก็ได้นะครับ ปรับคุณภาพให้ได้สูงสุดนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าดาวเทียมระบบ C band ครับ เดี๋ยวจะแนะนำเป็น ต่อไปจะแนะนำการตั้งค่าดาวเทียมระบบ เค ยู Band นะครับ ดาวเทียมไทยคมนะครับ ก็กดไปทางซ้ายหรือขวาครับ ให้เป็น เค ยู นะครับ ความถี่ตรงนี้นะครับ ความถี่ ที พี นี้แนะนำให้เป็นความถี่ปัจจุบันนะครับ อลองใช้ความถี่ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด นี่ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ในการ โอ ที เอ ของ กล่อง GMMZ นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใช้ความถี่นี้นะครับ หลังจากนั้นต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ต้องมาเปลี่ยนตรง ชนิด lnb ให้เป็น Universal นะครับ ต้องเป็นคำว่า Universal เท่านั้นนะครับ นี่ต้องเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นความถี่นี้นะครับ Universal นะครับ ชนิดแล้วก็ ความถี่ก็จะเป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับสำหรับ lnb Universal นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสาย เป็นจาน เค ยู Band ดูนะครับ ลองสังเกตดูความแรงแล้วก็คุณภาพตรงนี้นะครับ จะต่อนี่นะครับ เอาจาน C band ออกนะครับ ผมจะต่อจาน เค ยู Band เข้าไปนะครับ เดี๋ยวสังเกตที่ตรงความแรงกับคุณภาพนะครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็จะได้เนี่ยครับ คุณภาพสัญญาณแล้วก็ความแรงขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นการตั้งค่าดาวเทียมที่ถูกต้องนะครับ ก็ให้ใช้ค่าตามนี้นะครับไทคม เค ยู นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม exit ออกได้เลยนะครับ ปุ่ม exit ปุ่มนี้นะครับ เขา กล่องจะถามเราก็ตอบไปใช่นะครับ กดโอเคไปนะครับ มันยังรับชมไม่ได้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นระบบ เค ยู Band ได้นะครับ กดปุ่ม Z ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทั่วไปก็ไม่ไม่ต้องมาทำตามนี้นะครับ อันนี้แนะนำให้สำหรับช่างนะครับ เราก็เลือกเป็นดาวเทียม เค ยู นะครับปุ๊บกดเข้าไปก็จะสามารถรับชมได้แล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นจาน เค ยู Band แล้วนะครับ เรารับชมได้ครบแล้วนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการตั้งค่าดาวเทียมของกล่อง gmmz HD Lite Pro Plus ก็จบแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้กล่องดาวเทียมนะครับ ลองศึกษาดู การตั้งค่าดาวเทียมได้ครับผม ถ้ามีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบให้ครับสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันวันเสาร์หน้าหนึ่งทุ่มตรงครับ สวัสดีครับ